สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มายามพี่ยามน้องอยู่ท่าบักไฟหวานจ้ะ
โอ้ย
บ้านไม้ไทยเจริญ แล้วก็มีวัดสุขโตล้อมรอบเลยจ้ะป่าวัดสุขโตน่ะยายเลี้ยงจำยายเลี้ยงได้บ่
หนึ่งกอยค่ะหนึ่งกอยรักหลานไปโรงเรียน
ยายเลี้ยงสมซื่อยายเลี้ยงอ่ะล่ะเราอยากเลี้ยงหลาน
เลี้ยงตลาดหลายหุ้นแล้วนี่หุ้นห้าหุ้นหกแล้ว
จ้ะ จ้ะแล้วก็หุ้นต่อไปอีกลูกหลานอีก <laughs> แนวกินกันหลายอย่างอยู่จ้ะพี่น้อง
ปกเนี้ยงปกเนี้ยงไข่บ่ออกเดียว
มื้อนี้เฮากินก้อยงัวเนาะจ้ะ พ่อใหญ่ทุยก็สิได้กินก้อยงัวแท้มื้อเนี่ยเนี่ยบ้านใดก่อนลุง
พอดีแล้วก็ไป เติมแก๊สที่กันนะ
โคกขุง
ก็เลยว่า
บ้านโคกกุง
เอากับตัวไปเป็นคันนี้เกี่ยวมาให้กันตั้งเรื่องของพระธาตุมาใส่
ตำบักหุ่งอีกพี่น้อง
ตำถาดตำถาด
เอาตำถาดกินก้อยเนื้อสูตรทั้งเทิงดงเบิ่งดูพี่น้อง ใส่บักนาวพร้อม
ก้อยเนี่ยใส่บักนาวดิ
จ้ะก้อยเนี่ยใส่บักนาว
ใส่ปลาร้าพร้อม
ใส่ปลาแดกพร้อมอยู่บ่ กินสูตรทั้งนี้เบิ่งดูกินแต่สูตรทั้งอุบลสารคามร้อยเอ็ดล่ะ
เขาใส่บักนาวบ่อยู่เบ่
คันก้อยดิบใส่อยู่
ไม่พอใช้อ่ะไปยัง
แต่ว่าลาบเลือดบ่แน่ใจ
ไก่สิ ไปยัง
ใส่บ่
ไปซื้อกุ้งกับปลาหมึกมา โอ้ยถ้าบอกให้หวานผมละ
สูตรทั้งดง
แซ่บแซ่บ
แซ่บแล้ว
แซ่บมาก
ก้อยขมบ่มีแต่ต้มแซ่บ
บ่แม่นเป็น
เพราะว่าบ่ได้ต้มไว้
แต่ว่า
เอาก้อยงัวสูตรชัยภูมิอร่อยหรือเปล่า สูตรบ้านไม้แซ่บบ่
โอ้ ไปมาคุ้มค่าอย่างประเทศงาน
อันนี้ลวกเนื้อด้วยจ้า ลวกจิ้มลวกจิ้ม ต้องใส่น้ำบุจุน้ำ
หามนต์พาใส่หลักชิลิเป็นผู้ห่าง
จิ้มแซ่บแซ่บ แก้วใส่บุหรี่เดี๋ยวหาแก้วเด้อ
ก็ฟ้าเราอีกติดตามของฟ้า
โอ้ยหลาย มันหลายแนวเหรอ กินเลย กินตำบักหุ่งพี่น้อง
กิน
บ่แซ่บอยู่
ไงล่ะหนู
มันบ่แซ่บ
เดี๋ยวเด้จุ่มจิ้มถ้วยนึงอีกอ่ะเอาไปลวกอย่างเลย
ไปลวกอีก
ลวกไหมตอนแก๊สถ้วยน่ะไป ใช้กันได้หลาย ไปเลือก
ตอนนี้
กูเราใช้ได้หลาย
ตำใส่รวมลูกชิ้นพี่น้อง รวมลูกชิ้นรวมลูกชิ้น
นี่คือเราใส่เนาะ
ก็จังว่าขั้นไปต้องเอาเนี้ยกินไปหลายๆไปยังวะ
เจ๊ที่เขาน้ำเพิ่นน่ะเจ๊
เท่มาเด้อเท่ เอาซิม
ตี ปูมาชิมแม่ ชิม
โอ้พี่น้องตำถาดเด้อจ้าแซ่บๆใส่แคบหมูหลายๆพี่น้องแล้วก็หน่อไม้พร้อมจ้ะข้าวปุ้นก็มี
มายามญาติได้ไหมนะ มายามลุงไง
ลองชิมมึงดู ได้ละข้าวปุ้นเหรอชิม
เอาชิมยายเลี้ยงชิม ชิมให้เพิ่นเบิ่งแซ่บๆนั่นน่ะนะ
กินข้าวมีไงด้วย
เยี่ยมไหม
แซ่บบ่ครบเลยนะ
เปลี่ยนจานเป็นจานนี้ก็ได้เฮ้ยเนี่ย
ตามีเปียงบางอัวไปกับบ่อยไปให้
เปลี่ยนไป บ่พอแล้วกินทั้งหมดหรอก
อ้าวใครถามหาข้าวปุ้น อ้าวยายเลี้ยง อร่อยไหมคะ
เมื่อหันยำหัวไก่แล้วแตกดีออก อร่อยอร่อย
<laughs>
หัวไก่เหรอ แซ่บเบอร์ ไก่ขาไก่ มาเด้อมาเด้อพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องเออนะจะได้บ่มีกุ้งบ่มีทะเล โอ้ข้าวไหม้บ่จ้ะ ซิมลาบเนี่ยน่ะ ลาบสุก พี่น้องมากินลาบสุก เอ้ยลาบหรือผัดกะเพราเนี่ย ลาบเลยเนาะ <laughs> มันผัดกะเพรา ได้ใบกะเพราบ้าง ลาบแซ่บ แซ่บบ่น้องพง
ชั้นหนึ่ง
ทำไมถึงรวมญาติอะวันเนี้ย
คิดฮอตก็มาเยี่ยมกัน
อ๋อ ญาติเยอะเหรอ
นานๆเจอกันที
เต็มเลยญาติอะ
มาจากบุรีรัมย์อยู่ท่ามะไฟหวาน
<laughs> มันนี่อยู่ท่าไฟหวานพี่น้อง มันนี่ บ้านลุงจ้ะ ลุงหงอก ที่ เพิ่นมีวัดป่าสุกโตวัดที่ดังๆนะพี่น้อง
เอาไปได้หันเย็นเด้อ
แม่น
เย็นเย็น
วัดร่มรื่นดีจ้ะจ้ะ แล้วกินก็หลายหลายจ้ะพ่อแม่พี่น้องต้มแซ่บก็มีลาบงัวดิบก็มี หมกหม้อหมกหน่อไม้
เปิดร้านซ่อมกันนะเท่เท่ที่เปิดร้านซ่อม
ลาบงัวพี่น้อง ตำบักหุ่งจ้ะ
เป็นร้านซ่อมมันนั่น
มีแต่แนวแซ่บๆพ่อแม่พี่น้อง รวมญาติกันเนาะ มาเบิดหมู่บ้านเอาโลด
ตายตัว
ซุ้มเดียวกันหมดหมู่บ้าน
<laughs> เบิดหมู่บ้านพี่น้อง มายามลุงยามป้าอยู่หม่องที่เคยมาเอาบักหยังเกาะบักลำไยเนาะ เคยมาเอาบักลำไยน้ำยายเลี้ยงตะเกียเราก็มาเก็บบักเงาะจ้ะ จักหน้อยก็มีบักทุเรียนด้วยจ้ะจักหน้อยเนี่ย
ว่าเพิ่งเติมว่าเป็นน้ำมันนะเท่า ยอดเหรียญด้วย
ไปแม่เสียปั๊มน้ำมันน่ะ
ยอดเหรียญกับกดปุ่มแดงด้วย
ผมเจียว
อันนี้เป็นปั๊มของลุงเอง โอ้ติดแผงโซลาร์พร้อม ปั๊มน้ำมันหยอดเหรียญ ตู้หยอดเหรียญ
งง ถ้าโทรศัพท์กับพกซื้อเด้อน่ะ
แก๊สโซฮอล์ 95
ถ้าโทรศัพท์มันกดนั่นกดนี่บ่เป็นอยู่
เหมาะสำหรับเติมมอไซค์ ตู้น้ำมันหยอดเหรียญ อันนี้ทั้ง จาก เอ้ยถ้าไปทางนี้พ่อวัดสุขโตได้บ่เท่
ไปได้ครับ
แม่นบ่นี่ได้เนาะไปทางนี้ได้ จ้ะเส้นนี้ไปได้ค่ะวัดสุขโตเพราะว่าในหมู่บ้านนี่ก็เป็นแบบวัดสุขโตอยู่ใกล้ๆเนาะจ้ะ
วัดสุโตบ่ตายเนาะ
วัดใหม่ไทยเจริญบ้านใหม่ไทยเจริญนะคะ
โค้งบ้านที่เจ้าหรอตาโค้งไป
พาพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวจ้ะมื้อนี้ เห็นบ่พี่น้องตู้น้ำมันหยอดเหรียญหยอดเหรียญหยังนั่นแป้งก็ได้บ่เท่
ได้ครับ
โอนได้บ่
โอนบ่ได้
<laughs> โอนมาได้
โอนต้อง
โอนให้ผมเดี๋ยวผมหยอดให้มั้งสิบ่
ที่ได้อยู่
จังสิได้อยู่
มันมีเหรียญหยอดพร้อม
จ้ะหยอดเหรียญหยอดแบงค์เนาะ แป้งก็ได้
งง
จ้ะ
การใช้ซุมื้อนี่งง
การใส่แบบ
จะไปเติมเขาเติมปั๊มให้ซื่อๆน้ำหลอด
ทันสมัยจ้ะ ปั๊มหลอดเขาเรียกปั๊มหลอด จ้ะ โอ้พี่น้องเห็นอันนี้ไหม มักซีดาน้อย น้อยๆหน่อยเอาไปเฮ็ดหยังกินนะ มักซีดาขี้นก ว้าว แกไปฮะ อยู่เทิงดงนี่ของกินหลายอย่างเด้พี่น้อง ของกินบ้านเฮาก็มีหลาย แบบอาหารป่าสิอันนี้จะเป็นผลไม้ป่าล่ะพี่น้อง จ้า มันใหญ่เหรอไปเนี่ยปู <laughs> หน่วยมันคือเป็นนั่นน้อยๆสันเดจ้ะมันคือเป็นตาแซบอยู่สันดอก อ๋อใส่เสีย มันยังทุยเราอิ่มแล้วบ่
เมื่อกี้เขาบอกเคย
อ่ะทุยอิ่มแล้วบ่คือนั่งคือลืออยู่บัด
มันนี่เขาบอกไปอีกมันย่างตัวบ่อยู่
กินหลายแล้ว
อิ่มแล้ว
ไปแต่ทลาไป
กลับลึก
เดี๋ยวนี้ทลามันจะล่ม
พร้อมหลาย
แซ่บหลาย
จากแซ่บบ่แซ่บแล้ว
บ่ฮู้จักแซ่บ
บ่
แซ่บบางจากคนไทยกล้องนะว่าแซ่บ
บ่รู้จักแซ่บ
บ่สู้จักแซ่บแต่ว่าฮู้จักแต่กิน
รู้จักแต่กิน